พระชนมพรรษานะคะ สถาบันเทคโนโลยีปทุมวัน จัดกิจกรรมทำความสะอาดถนน เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีประชาชนและก็นักศึกษาให้ความสนใจร่วมกิจกรรม สร้างความภาคภูมิใจที่ได้ร่วมทำความดีเพื่อในหลวง ติดตามกับคุณนิติทัศน์ถาวรกูลค่ะ
นักเรียนช่างกลปทุมวันร่วมกันทำความสะอาดถนนกันอย่างขมักเขม้นเพื่อร่วมทำความดีเพื่อพ่อเนื่องในวโรกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ ห้า ธันวาคมโดยหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีให้เกียรติเป็นประธานร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยเพื่อให้ประชาชนร่วมกันทำความสะอาดในบริเวณถนนพระรามที่หนึ่งไปจนถึงแยกปทุมวันซึ่งเป็นถนนสายสำคัญทางเศรษฐกิจ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวชื่นชมในการจัดกิจกรรมที่ทางสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันจัดขึ้นและอยากให้ทุกพื้นที่ร่วมกันจัดกิจกรรมทำความดีเพื่อถวายแด่ในหลวงและยังเป็นการร่วมมือกันของประชาชนเป็นการสร้างความสามัคคีของคนในชาติเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องช่วยเหลือกัน
ที่สถาบันเทคโนโลยีปทุมวันได้จัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้น คิดว่าจะเป็น แบบอย่างให้กับหน่วยงานอื่นๆไปทำอะไรที่เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นกิจกรรมพิเศษ ถวายในหลวง เนื่องในวันสำคัญวันพ่อแห่งชาตินี้
เช่นเดียวกับนักศึกษาที่รู้สึกภูมิใจ ที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมทำความดีถวายแด่ในหลวงโดยก่อนหน้านี้ ได้เพียงแค่ดูการจัดกิจกรรมทางโทรทัศน์เท่านั้น ไม่มีโอกาสได้ทำแม้กิจกรรมในวันนี้จะเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยที่พอทำให้ในหลวงได้แต่ก็ดีใจที่ได้ทำ
แต่บางทีเราอาจจะไม่มีโอกาสได้ไปทำนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยมีทางสถาบันเนี่ยจัดกิจกรรมขึ้นก็ผมผมว่าเป็นกิจกรรมที่ดีแล้วก็ทุกคนอยากทำครับเพื่อเป็นกิจกรรมทำความดีเพื่อในหลวงครับก็เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถทำได้ครับ
แม้สังคมจะมองว่านักเรียนช่างกล ว่าพวกเขามักยกพวกตีกันแต่เมื่อเห็นกิจกรรมเพื่อสังคมนี้แล้วจะเห็นได้ว่านักเรียนช่างกล ก็มีภาพของการช่วยเหลือสังคมด้วยความเต็มใจ นิติทัศน์ถาวรกูลห้องข่าว เอ็น บี ที
มาดูผล